นี่ผมคุยต้องคุยทางไหนคุยทางนี้เหรออันนี้อันนี้คือพองานเสร็จแล้วก็คือเข้าธรรมดาเลยเป็นยารามอีกปีมันตึงใจแต่กันอาเป็นใครบ้างละครก็อันนั้นมันไม่ใช่ผมนะคือคือมันเป็นแค่คนหน้าเหมือนเฉยที่ไปเล่นเขาเขาแค่หน้าคล้ายๆผมเฉยสยามว่าคนดูดูแล้วเขาอินว่าเป็นเน็กใช่ไหมแต่ว่ามันทําถึงเลยมันเออคนดูเขาบอกว่าคาแรคเตอร์ต่างจากตัวจริงผมมาก ถูกไหมแอบพี่ <laughs> <laughs> อ้ินวะอ่มันเป็นยังไงบ้าพี่แต่บรรจุแบบว่าก็ดีคนคนเขาก็เห็นแบบเมืร์ไม่เคยเห็นเรามุมนี้อะไรเงี้ยครับหรือว่าแบบไม่เคยเห็นคาแรคเตอร์ที่ได้รับแบบนี้เพราะว่าเราก็เล่นคอมเมดี้เรื่องแรกแบบเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาก็จะเป็นดราม่าซะส่วนใหญ่มีแบบดูนี้แบบแบบน้ำตาน้ตาไหลหลากเนาะ <c oughs> แต่ก่อนอ<ล>ะไรเงี้ยก็มีแบบมีเศร้าๆด้วยแล้วก็แบบไม่เคยเห็นคอมเมดี้แบบที่เป็นตลบบุ้งป๊บ้าอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ ทุกคนก็บอกว่าเออก็คุ้มแล้วที่มาดูพี่เล่นอะไรเงี้ยเอลงเราเล่นเหรอไม่พี่เหน่งไงอ่าคนนั้นคนนั้นอ้ยตกใจหมดเลยแสดงกดดันไหมเนานแสดงเหรอก็จริงๆไม่ได้กดดันครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเราเล่นกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วก็คือแบบมีตีมีพี่พอยมีแจมอะไรเงี้ยที่แบบสนิทกันในช่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าพอมันมาอยู่เป็นแก๊งเพื่อนเราอะแล้วแบบฟีลลิ่งมันดูเหมือนในเรื่องอะก็จะเป็นแบบแก๊งเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งเหล่าคนบุคคลพวกนี้ครับก็สนิทกันมาแบบเจปีแล้วแล้วก็แบบว่าก็รู้รู้มืออยู่แล้วว่าแบบว่าแต่ละคนแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยหายใจค่อนข้างที่จะเป็นจังหวะเดียวกันก็เล่นซสียงกันได้ไม่ยากครับถ้าคิดว่าคนพวกนี้เล่นเป็นคนเล่นเป็นตัวเองปหคนพวกนี้คนพวกนี้เหรอครับคนพวกคนพวกนี้ไม่นะครับทุกคนทำกันมากันหนักมากครับไม่มีใครเป็นตัวเองเลยมันหนักตรงไหนอธิบายเ่ม่อยากก็ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะเป็นรางวัลนักแสดงกลุ่ม เล่นในกลุม่มใช่เรารับเ,รเป็นกลุม่มเป็นทีมใช่เราเรับเป็นทีมก็คือเราเราเรามาสี่คนเรามาสา,ามาคนสี่คนอย่างเงี้ยเ,เนี่ยผมพี่พอยตีอตไทยอัยสี่คนเนี่ยผมรับผมจะเข้าชิงรางวัลกรุ๊มแสดงกลุม่มแส่งแล้วคิดว่าอีกสามคนใช้เล่นเป็นตัวเองที่สุดพองเนี้ยเฮ้ยมพูดได้พี่ว่าพูดได้พอยด์ดูเลเป็นตัวเองด้วยจบวันนี้มขอไม่ตอบแล้วกัน เออเออแต่ก็ตามนั้นแหละออครับก็เวลาไปย่ไไหนคนจะถามไปว่าตกลงใครฆ่าไม่จริงๆไม่ค่อยถามนะผมว่าคนเลอะคนลืมเรื่องฆาตกรไปอ่ะคนจะถามเรื่องผมมากกว่าอือพี่ดูเป็นตัวเองเนาะอะไรเงี้ยเขาจะแก้งสรุปแล้วเหน่งได้เป็นเหน่งไม่ใช่แต่แต่ว่าเขาจะแซวไงเพราะว่าเขาจะแซวเขาจะแซวหมายถึงว่าคนจะมาแซวคนจะไม่ค่อยถามผมหรอกว่าใครฆ่าแต่คนจะแซวเรื่องแบบระหว่างทางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยคือเรื่องเนี้ยเรื่องใครฆ่าจะเป็นเรื่องรอง แต่ว่าเรื่องระหว่างทางแบบพวกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเออมันมีมีมอยู่เยอะเอางี้ล้กันเางี้แล้วกันแล้วก็เป็นดิจิตอลฟุตพิ้นอย่างหนึ่งที่ผมก็คิดว่าออนแล้วก็ไม่ต้องออนออนไลน์ได้ไหมก็คือออนแล้วให้ผ่านจบไปเลยตุวคนภาพจำภาพจำมาในฐานะเป็นนักแสดงที่ได้รางวัลทีนีสอรางวัลสารางวัลแล้วก็จริงจริงจริาจริงๆคนดูก็พอพอจริงๆพอได้รางวัลมาก่อนอย่างเงี้ย ผมว่าสำหรับผมก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเขาก็จะได้คิดว่าเราอ่ะเล่นแบบไม่ตอดไงแบบว่าไกลตัวอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้อะไรเยอะอะไรเงี้ยจี้จังเลยอะทำไมอ่ะไอเรื่องนึงอันนี้จี้แล้วคอนเสิร์ตเพื่อนที่เพิ่งผ่านไปทำไมอ่ะก็อยากรู้โมเมนต์ตรงสแตนนั่งตรงนั้นเป็นยังไงบ้างตอนที่เองพูดความในใจก็ ก็ร erm ู้สึกว่าดีใจดีใจกับดีใจที่แบบว่าเพื่อนยังนึกถึงเราอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคนละเรื่องปะเจ้าเรื่องไหนเจ้าเรื่องไหนพูดมาตรงๆเลยเอาเรื่องแฟนเขาเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นแฟนกันอ่ะในในในดูโซเชียลพี่เลื่อนเห็นว่าแฟนยิงพี่เรามาเขาไม่ได้พูดนะพี่พูดพี่เลื่อนดูโซเชียลอ๋อเออพี่คิดว่าเขาเป็นแฟนกันใช่เขาขอบคุณแล้วจะให้ผมบอกบอกว่าอะไรไม่ได้ถามเลยว่า เอิงอิงเดี๋ยวอิงมันเดี๋ยวอิงมันด่าไม่ใช่บบไม่เพราะว่าเพราะว่ามันมีรูปภาพเวลาไปกินข้าวด้วยกันก็จะมีพี่เขาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็จริงจริงจริก็ดีใจกับเพื่อนนะที่แบบว่าเออแบบเหมือนได้แบบเหมือนเขาก็เหมือนมันเป็นความแบบยังไงดีอ่ะก็คือหลายๆคนก็คือคือแฟนคลับอิงก็เป็นผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาเองก็ทั้งสองคนก็แบบเป็นเป็นพี่ที่น่ารักของของ,ของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือเขาก็สนิทก,กันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าก็ดีใจกับเขาที่แบบได้เปิดใจได้แบบได,ได้ได้เห็นแฟนแฟน,แฟนของอิงแล้วกันเป็นแบบเซฟโซนของตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนแบบทุกคนดูแฟนคลับทุกคนดูแฮปปี้กับเขามากเลยก็ดีดีใจแทนเขาด้วยมันก็คือสเตปชีวิตองเขาใช่ผมว่าทุกคนผมว่าเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มัน แบบทุกคนแบบทุกคนมีวิจารณญาณมากพอที่จะรู้ว่าแบบอันไหนคือสีสันอันไหนคืองานอันไหนคือชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในคิดดูเพื่อนๆดูท็อกันหมดเลยนะเพื่อนดูแบบสอวเก่าทั้งเตทั้งแบบอคือคือเอาเอาจริงนะผมไม่เคยเข้าใจสาววายมากขนาดนี้มาก่อนเลยทำไมมันเป็นผมในตอนที่ก้อตอนที่อิงพูดเสร็จแล้วก็มันแพนมาบอกเฮ้ยวิทำไมเราแบบเรารู้สึกแบบเรารู้สึกแบบ จิ้นอ่ะไม่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้จิ้นขนาดนั้นแต่มันแบบมันเป็นความดีใจวความปิติของเราที่แบบเห็นเขาได้แบบเอออาจจะเขาอาจจะไม่เคยพูดออกสื่ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออแบบได้พูดถึงกันจริงๆต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยก,ก็รู้สึกว่า,นนา,า,าคลินิกจัดฟันใกล้ฉันนะไรเงี้ <laughs> <laughs> เรา,าก็สนิทกับเขาทั้งคู่แต่ทำไมเราดีแอกกันแรงมากเลยเพื่นอรนอข้างแต่ลระคนไม่มันก็เป็นแบบเหมือนอนะ่ะยังไงอะ่ะคืออิงมันไม่เคยพูดด้วยแหละแล้วก็แบบ อย่างประโยคแบบนี้กับพวกเรามันก็ไม่เคยพูดคราบเป็นคุณเฮีาใช่ไหมคือก็คือใช่ใช่ก็คือแบบไม่ไม่ได้เคยพูดซึ้งอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคเราอาจจะไอ้เฟยจะรีแอคเป็นพิเศษอาจจะเป็นแรงเป็นพิเศษแต่ก็ก่อนหน้านี้ขอความร่วมมือในการลรูปยังไงไม่ให้จับได้ว่าคนนี้คือแฟ่เขาอะไรเงี้ยขอความร่วมมือยังไงอะก็ไม่ไม่ไม่ขอความร่วมมือก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับขอความร่วมมือยังไงนะแต่ว่าก็ก็แบบว่าจริงจริงก็จริงๆผมกับอ่าผมกับพี่เขาก็เป็น เหมือนกับเป็น,ปนตอนเป็นดามเยอร์ก็เป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วใช่เน็งก็เป็นตุลาการอนใช่หน่งก็เป็นตุลาการอนเหมือนกันก็เป็นตุลาเป็นแก๊งตุลาการอนอยู่แล้วนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเราเราก็รู้สึกว่าเออบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเงี้ยเขาอาจจะแบบมีเขาเรียกอะไรรับคือ,ค,อคือเราอ่ะโดนแรงกระแทกมาอยู่แล้วแบบคนอยนอยของวงการบันเทิงอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเออแบบพอเราก็ไม่ได้อยากให้เขามาแบบ ต้องรับแรงกระแทกบางอย่างที่แบบมันจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซึ่งผมว่าคือจุดจุดเวลาเนี้ยมันก็เป็นเวลาที่แบบค่อนข้างเหมาะสมคือมันมันมันก็ก็ค่อนข้างมันจะถามว่าเหมาะสมไหมก็ผมอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าก็ดีกว่า4ี่หปีที่แล้วแล้วกันอ่ะโอเคเออแล้วเราก็เลยถือว่าใช่มันถูกที่ถูกเวลามากกว่าแล้วก็แบบเหมือนแต่ก่อนอ่ะเราก็จะไปกลัวว่าแบบเอ้ยแล้วถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรับไหวไหมอะไรเงี้ยเหมือนมันคน คนที่อยู่นอกวงการก็จะแบบเราก็จะไม่อยากให้เขาแบบมาโดนอะไรแบบนี้เงี้ยอะไรเงี้ยใช,ยใใช่ใช่ควรระวังให้ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับก็รู้สึกว่าอยากรักษาความรู้สึกของเพื่อนๆมากกว่าเนี้ครับแต่ว่าหลังจากที่เขาถูกเปิดบล็อกไปได้คุยกันเป็นสาวว่าเขาเป็นยังไงก็แล้วจากที่แบบพลาดถูกออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยมีพิจารณายังไงบ้างมีพิจารณายังไงบ้างเหรอก็ที่ผมยังไม่ได้ตามขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ เออเขาก็บอกว่าก็รอรับแรงกระแทกตอนนี้นอกจากพวกเราโอเคแล้วที่ไม่ต้องมานั่งแบบว่ากังวลแทนคนที่ก็ดีสุดก็คือเฟยไม่ต้องมานั่งตอบแล้วว่าจะรุ้งใช่ไหมใช่ไหมกัเฟยเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเออจิ้นก่งอินใจยังไงอินอะพี่ดู MV ็มวียังอะใช่ไงเฟยมันไม่เคยทำอะไรขนาดนี้มันจะบอกว่าพี่ดู MV แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างอันนี้ผมถามอะพร็อพสัมภาษณ์อจริงปะพรอพจริงเหรอถ้าเฟยไม่พูดอ่ะร็อพ เราพอไม่ได้เป็นเพื่อนเราดู m อมเราอินไหมล่ะมันเขาเหมือนเป็นคู่รักพี่พี่เคยดูผมรีแอค MV มวเขาไหมล่ะสภาพผมเป็นแบบนั้นเป็นแบบนั้นแหละังไงพูดมาเป็นคำพูดจะไงคือมันมันไม่ได้จริงอ่ะมันมันบบว่าคือมันไม่ได้จริงอ่ะมันแบบแบบพอดูแล้วแบบเออไม่ต้องคบกันอ่ะดีละ ไดเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่อนจริงๆไมมแค่เพื่อนจริงๆแต่ว่าแบบมันก็จะมีความแต่ว่าแต่ว่าสองคนนี้มันสนิทก,กันมากด้วยแหละแบบแล้วก็ดูแบบดูทรงของสองคนอะ่ะคือชีวิตนี้น่าจะไม่เป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไรเงี้ย<อ>น่าจะไม่น่าเป็นเพื่อนกันได้<อ>แต่นสนิทก,กันมากเข้าใจก็ได้นึกออกไหมอ่าใช่ก็เลยแบบมันก็คนคนดูก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันฉีกดีมันฉีกดีอ่าก็เลยลุ้นไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วแล้วแตนานะเพื่อนก็ทำหน้แบบ อูนี่ผมต่อผมตอบอะไรได้บ้างเดียระวังมากเลยตอบไปแล้วจ้าโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ